สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปยังสำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการสาขาพระประแดงนะครับซึ่งตั้งอยู่บนถนนเพชรหึงนะครับนะ เลยคลองลัดโพไปนิดเดียวนะครับนะ ซึ่งสำนักงานที่ดินตรงนี้นะครับเป็นสำนักงานที่ดินที่ ทางเขตของอำเภอพระประแดงนะครับสำหรับผู้ที่จะมาจดทะเบียน การโอนการซื้อขายนะครับหรือ การจดจำนองต่างๆนะครับก็มาสถานที่แห่งนี้นะครับถ้าที่ดินอยู่ในเขตอำเภอพระประแดงนะครับนะครับ เมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับในสำนักงานเขตนะครับก็จะเห็นว่า สำนักงานเขตก็สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ บริการอย่างดีเยี่ยมนะครับนะสำหรับผมไปแล้วก็ไปทำธุรกรรมนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับท่านจะมาสำนักงานเขตที่ดินท่านต้อง นัดหมายกับผู้โอนนะครับนะ นัดหมายแล้วก็ทำเอกสารไม่ว่าจะเป็นเอกสารมอบอำนาจเอกสารการโอนเอกสาร อะไรต่างๆนะครับให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะมาสำนักงานที่ดินซึ่ง การจดจำนอง หรือการโอนหรือการซื้อขายต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องมี เอกสารให้พร้อมนะครับอันนี้เป็นนะครับเป็นประกาศของสำนักงานที่ดินนะครับนะเมื่อมีการมาจด ทะเบียนหรือมีการซื้อขายก็จะมีประกาศนะสำหรับสำนักงานที่ดินนะครับก็ให้การต้อนรับของทุกคนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับบริการดีมากนะครับนะต้องขอชมนะครับนะ ซึ่ง ผมมาตอนนั้นก็คือถ้ามาตอนเช้าก็มากดบัตรคิวที่นี่นะครับนะกดบัตรคิวก่อนเพื่อรอเข้าไปตรวจเอกสารต่างๆนะครับนะเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำพอเสร็จแล้วก็จะได้รับ การโอนหรือการจดจำนองแล้วก็จะ ถือใบ โอนหรือใบจำนองนะถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับนะแต่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับที่อยากจะบอกนะที่สำนักงานที่ดินเนี่ย มีหลักฐานหลักหนึ่งนะที่เราจะต้องรู้นะครับแล้วก็หลายคนอาจจะไม่ค่อยสังเกตนะครับก็คือมีเขาเรียกว่าหลักหมุดนะครับนะ อันนี้เป็นทรัพย์สินของทางราชการนะครับ ของกระทรวงมหาดไทยนะครับนะ ซึ่งเขาเรียกว่าหลักหมุดที่ดินนะครับนะ ซึ่ง อันนี้นะครับนะใช้สำหรับรังวัดนะและใช้สำหรับการทำแผนที่ของทางราชการนะครับนะ ผู้ใดจะมาทำลายหรือเคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับซึ่งจะมีอยู่ทุกแห่งของสำนักงานที่ดินนะครับนะ ถ้าท่านไปแล้วลองสังเกตดูนะครับนะ หลักหมุดตรงนี้จะเป็นหลักหมุดของสำนักงานที่ดินนะครับซึ่งใช้สำหรับการทำรังวัดและการทำแผนที่ซึ่งจะยิงดาวเทียมมายังจุดด้านบนนี้นะครับนะในเขตของ พื้นที่ที่ดินที่อยู่ตรงนี้นะครับนะ นะสำหรับของ เขต สำนักงานที่ดินพระประแดงนะครับจะอยู่ด้านหลังอยู่ติดบริเวณกับห้องน้ำนะครับแล้วก็ ด้านหลังก็จะมี คนสวนนะครับทำการปลูก พริกปลูกมะเขือปลูกผักนะครับอยู่แถวๆนี้นะครับแล้วก็ เป็นการทำแนวทางตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่นี่นะครับคือถ้ายิงมาก็จะยิงมาจุดตรงนี้ครับนะ ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรา เห็นว่าสำนักงานเขตที่ดินนะมีหลักหมุดตรงนี้นะครับนะครับก็อย่าลืมนะครับนะก็มาก็มาแวะดูนะครับแวะชมได้นะครับนะก็คือสถานที่ราชการก็ให้การต้อนรับแล้วก็อย่าหลงเชื่อผู้ที่ เป็นนายหน้าอะไรต่างๆนะครับก็ มาด้วยตัวเองนะครับนะ เนี่ยครับผมก็จะมี ภาพถ่ายแล้วก็คลิปมาฝากก็ก่อนที่จะข้ามไปนะครับจะไปเห็นคลองลัดโพนะครับสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนะครับนะ ก็เราข้ามคลองลัดโพนี้ไปก็จะไปถึงนะครับนะนี่เป็นคลองลัดโพซึ่งมีเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของ ชาวพระประแดงเรานะครับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงมีพระราชดำรัสนะให้ สร้างคลองลัดโพขึ้นนะซึ่งเป็นสถานที่หรือสิ่งที่เป็นคุณูปการของเราชาว สมุทรปราการนะครับ
ครับ สวัสดีครับ